เจ้าตัวน้อยมานั่งรอแล้ว เดี๋ยววันนี้เรา มี อาหารอันใหม่มาให้น้องกินไม่รู้ว่าน้องจะกินหรือเปล่า ให้น้องนั่งรอแป๊บหนึ่ง นั่งรอก่อนนะ สวัสดีนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง Mr. กะทิ Channel นะครับวันนี้เรา เอาของฝากมาจากบ้านเลยเป็น อาหารเม็ดอัลโป้นะครับแบ่งมาจาก ของทีมงานที่บ้านนะครับจะแบ่งมาให้น้อง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องจะกินไหม เดี๋ยวเรามาแบ่งให้น้อง ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าน้องจะกินหรือเปล่าไม่ได้ผสมอะไรเลย เพื่อนๆแนะนำได้นะครับว่าจะให้น้องกินแบบอย่างเงี้ยคือมันต้องผสมอะไรก่อนไหมหรือว่าให้น้องกินได้เลย นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นอาหารเม็ดนะครับเอามาให้น้องในวันนี้นะครับอัลโป้นะครับ ไม่รู้ว่าน้องจะกินไหมเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูกันน้องนอนอยู่นู่นนะครับ นี่ เราก็จะวางไว้ให้น้องตรงนี้ส่วนน้องก็อยู่ไกลๆนู่น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องจะกินไหมเอ่ย ครับ น้องกินแล้วนะครับเอาอาหารเม็ดให้น้องกิน เผื่อถ้าวันไหนผมหยุดงานจะได้ให้พี่สาธิตเทไว้ให้น้องกินนะครับน้องกินอาหารเม็ดนะครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์นะครับเพราะว่ากินข้าวคลุกกับบ่อยๆเนาะเดี๋ยวน้องก็จะเบื่อ อัลโป้ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับคือ เป็นเนี่ยผมแบ่งมาให้น้องถุงหนึ่ง นี่ให้น้องกิน โอ้น้องอันนี้ก็เอากระมังมาอีกใบหนึ่งให้น้องไว้กินน้ำใส่น้ำนะครับ น้องกินใหญ่เลย ช่องผมไม่มีอะไรมากครับ ดูแล เพื่อนร่วมโลกโดยการให้เขาอิ่ม ไปวันละมื้อก็ยังดีนะครับจิตเมตตาเรา ทำบุญกันไปนะครับ เห็นน้องกินได้แล้วก็สุขใจละ น้องก็จะระแวงเหมือนเดิม อันนี้ก็จะปล่อยให้น้องกินไปก่อนนะครับถ้าน้องกินหมดก็เดี๋ยวจะเอามาให้น้องเรื่อยๆแล้วกันเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ